สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าจะมาเล่าประวัติทอมัส เอดิสันค่ะ ถ้าพูดถึงทอมัส เอดิสันนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นชื่อดีนะคะ ว่าเป็นผู้ประดิษฐ์หลอดไฟเป็นคนแรกค่ะ แต่ยังมีสิ่งประดิษฐ์อีกหลายอย่างเลยนะคะ ที่ทอมัส เอดิสันได้ประดิษฐ์ขึ้น วันนี้ค่ะร้อยเรื่องเล่าก็จะมาเล่าประวัติของทอมัส เอดิสันให้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เอดิสันนะคะ เป็นชาวอเมริกาค่ะ เกิดเมื่อปี หนึ่งแปดสี่เจ็ด ที่เมืองมิลาน รัฐโอไฮโอ ตอนเด็กนะคะ เขาเป็นโรคผื่นแดงแล้วก็ติดเชื้อในหูค่ะ ทำให้มีปัญหาการได้ยินทั้งสองข้าง จนเกือบเป็นคนหูหนวกเลยนะคะ พอมีอายุได้เจ็ดปี ครอบครัวของเอดิสันที่ธุรกิจซบเซา ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เมืองพอร์ตฮูรอน รัฐมิชิแกนค่ะ เขานะคะมีโอกาสเรียนหนังสือในโรงเรียนเพียงสามเดือนค่ะ เนื่องจากนะคะ เขาไม่สนใจเนื้อหาในตำราเรียน แต่ไปสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัวที่ไม่มีในตำราค่ะ เขานะคะจึงเป็นเด็กที่มีปัญหาในสายตาของคุณครูค่ะ แม่ของเขานะคะ จึงให้ออกจากโรงเรียน และเธอก็เป็นผู้สอนหนังสือเขาเองค่ะ เอดิสันนะคะ ศึกษาด้วยตนเอง ด้วยการอ่านหนังสือ เขาสนใจด้านวิทยาศาสตร์ และก็ชอบการทดลองเป็นพิเศษค่ะ พ่อแม่นะคะ สนับสนุนเขาโดยสร้างห้องใต้ดิน เพื่อให้เอดิสันได้ทำการทดลองต่างๆในหนังสือ และเขานะคะก็ได้ทำการทดลองมากมายในห้องใต้ดินนั้นค่ะ ตอนมีอายุ สิบสอง ปี เอดิสันนะคะ ได้ทำงานเป็นเด็กขายของบนรถไฟ ที่วิ่งระหว่างเมืองพอร์ตฮูรอน และเมืองดีทรอยต์ เขานะคะขายหนังสือพิมพ์ ลูกกวาด แล้วก็ผักค่ะ เอดิสันนะคะ ได้ใช้ตู้รถไฟตู้หนึ่งเป็นที่พัก เก็บสารเคมี และก็หนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ เขานะคะมักใช้เวลาว่างส่วนใหญ่อยู่ในห้องพักเพื่ออ่านหนังสือ และก็ทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เมื่อเอดิสันทำงานเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งนะคะ เขาก็ได้นำเงินไปซื้อแท่นพิมพ์เล็กๆเครื่องหนึ่งค่ะ และก็ผลิตหนังสือพิมพ์ ที่มีเขาเป็นเจ้าของบรรณาธิการค่ะ นักเขียนนะคะ และพนักงานขายชื่อว่า Grand Tuck Hallel ค่ะ ซึ่งขายดีทีเดียวเลยนะคะ เอดิสันนะคะ นำเงินกำไรที่ได้ค่ะ ไปซื้ออุปกรณ์ในการทดลองวิทยาศาสตร์ สารเคมี และก็หนังสือวิทยาศาสตร์ แต่วันหนึ่งค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เขานะคะกำลังทำการทดลอง รถไฟค่ะ เกิดกระชากอย่างแรง ทำให้แท่งฟอสฟอรัสตกกระแทกพื้น แล้วเกิดระเบิดอย่างแรงเลยค่ะ ทำให้ไฟนะคะไหม้ตู้รถไฟของเขา ถึงจะเกิดความเสียหายไม่มากนัก แต่เขาค่ะ ถูกคนคุมขบวนรถไฟตบเข้าที่หู จนหูแทบพิการเลยค่ะ พร้อมกับถูกไล่ออกจากงานนะคะ วันหนึ่งค่ะ เอดิสันนะคะ ได้ช่วยชีวิตเด็กสามขวบ จากการถูกรถไฟทับ เผอิญนะคะ เด็กคนนั้นเป็นลูกชายของนายสถานีรถไฟค่ะ เขาก็ได้ตอบแทนเอดิสันด้วยการสอนวิธีการส่งโทรเลขจนชำนาญนะคะ ทำให้เขาค่ะ ได้งานเป็นคนส่งโทรเลขอยู่นานหลายปีเลยค่ะ พอมีเวลาว่างนะคะ เอดิสันก็จะศึกษาและก็ทดลองทางวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีโทรเลขค่ะ จนเขานะคะมีความรู้ทางวิศวกรรมไฟฟ้าเป็นอย่างดี ปี หนึ่งแปดหกหก ขณะอายุได้ สิบเก้า ปีนะคะ เอดิสันย้ายไปอยู่ที่เมืองลุยวิล รัฐเคนทักกี้ค่ะ ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทเวสเทิร์นยูเนียน อยู่ในสำนักข่าว เขานะคะเลือกทำงานกะกลางคืนค่ะ เพื่อให้มีเวลาเต็มที่สำหรับการศึกษาและก็ทดลองที่เขาชอบค่ะ และมันนะคะก็สร้างปัญหาให้กับเขาอีกครั้งจนได้ค่ะ คืนหนึ่งนะคะในปี หนึ่งแปดหกเจ็ด เขาก็ได้ทดลองเกี่ยวกับแบตเตอรี่ แล้วทำน้ำกรดนะคะ หกใส่พื้น มันไหลลงไปที่โต๊ะเจ้านายข้างล่างค่ะ วันรุ่งขึ้นค่ะ เขาก็ถูกไล่ออก เอดิสันนะคะ จึงต้องพบกับความลำบาก ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีงานทำค่ะ ยังดีนะคะที่เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป็นนักประดิษฐ์ ชื่อฟรังลิน เลนเนอร์ โพปนะคะ ให้เขาค่ะไปพักแล้วก็ทำงานอยู่ในห้องใต้ดินที่บ้านของเขาค่ะ ปี หนึ่งแปดหกเก้า เอดิสันนะคะในวัย ยี่สิบสอง ปี ย้ายไปอยู่ที่นิวยอร์ก และประสบความสำเร็จกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกค่ะ นั่นก็คือนะคะ เครื่องพิมพ์ข้อมูลราคาหุ้น ซึ่งขายลิขสิทธิ์ได้เงินมากพอสมควร และทำให้เขานะคะ ตัดสินใจเลิกทำงานอย่างอื่น มุ่งหน้าเป็นนักประดิษฐ์อย่างเต็มตัวค่ะ ปี หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ เอดิสันนะคะ สร้างห้องทดลอง และก็โรงงานขนาดเล็ก ที่เมืองนิวอาร์ค และนิวเจอร์ซีย์ค่ะ มีลูกจ้างนะคะ แล้วก็ช่างหลายคน และเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาแข่งขันในตลาดค่ะ และก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ กับการประดิษฐ์เครื่องส่งโทรเลขสี่ทาง ซึ่งขายได้เงินถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ค่ะ คิดเป็นเงินปัจจุบันก็ราว สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ดอลลาร์ค่ะ เอดิสันนะคะ นำเงินไปสร้างโรงงาน และก็ศูนย์วิจัยแห่งใหม่ที่เมนโลพาร์ค รัฐนิวเจอร์ซีย์ค่ะ และได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่นะคะ มากมายที่นั่น ทีมงานของเขานะคะจำนวนมากได้ทำงานวิจัย และก็พัฒนาภายใต้แนวทาง และก็คำสั่งของเขาค่ะ เอดิสันนะคะ เคี่ยวพวกเขาอย่างหนัก เพื่อให้ผลิตผลงานออกมา ปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ อเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล สามารถประดิษฐ์โทรศัพท์สำเร็จ ส่งผลให้บริษัทโทรเลขนะคะ ประสบปัญหาขาดทุนอย่างรุนแรงค่ะ บริษัทเวสเทิร์นยูเนียนจึงได้ว่าจ้างเอดิสันนะคะ ปรับปรุงโทรศัพท์ของเบล ให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ปี หนึ่งแปดเจ็ดหก เอดิสันนะคะ ได้พัฒนาคาร์บอนไมโครโฟนสำเร็จค่ะ จึงใช้หลักการของคาร์บอนไมโครโฟนนะคะ มาปรับปรุงโทรศัพท์จนสำเร็จในปี หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ความรู้จากการปรับปรุงโทรศัพท์นะคะ ทำให้เอดิสันสามารถประดิษฐ์หีบเสียง ซึ่งใช้หลักการเดียวกับโทรศัพท์ได้สำเร็จในปีเดียวกันค่ะ จากนั้นไม่นานนะคะ เขาก็ได้ประดิษฐ์เครื่องบันทึกเสียงสำเร็จอีกค่ะ ชื่อเสียงของเอดิสันนะคะ เริ่มโด่งดัง พร้อมกับได้รับฉายาพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คค่ะ ปี หนึ่งแปดเจ็ดแปด นะคะ เอดิสันศึกษาค้นคว้าเพื่อประดิษฐ์หลอดไฟ ซึ่งเขานะคะ หวังจะนำมาแข่งกับตะเกียงแก๊ส และตะเกียงน้ำมันค่ะ เริ่มจากหาวิธีสร้างหลอดไส้ร้อนนะคะ ให้มีอายุการใช้งานนานขึ้น มีนักประดิษฐ์ในยุคนั้นจำนวนมาก ที่ได้พัฒนาหลอดไฟฟ้า แต่ก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ เนื่องจากมีอายุใช้งานสั้นมากนะคะ มีราคาแพงแล้วก็กินไฟมาก เอดิสันนะคะ ตระหนักดีว่าเขาต้องสร้างหลอดไฟที่ใช้กระแสไฟฟ้าต่ำ และก็พยายามค้นหาตัวนำที่สามารถทนความร้อนได้สูงค่ะ เอดิสันนะคะ ทดลองกับวัสดุต่างๆ ที่จะนำมาใช้เป็นไส้หลอดนับหมื่นชนิดเลยค่ะ และในปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะคะ เอดิสันก็พบว่าเมื่อนำเส้นใยที่ทำด้วยฝ้ายมาทำเป็นด้ายแล้วนำมาเผาไฟ ก็จะได้ถ่านคาร์บอนที่ทนความร้อนได้สูงค่ะ จากนั้นนะคะจึงนำมาบรรจุไว้ในหลอดสุญญากาศ หลอดไฟของเอดิสันนะคะ สามารถให้แสงสว่างได้นานถึง สี่สิบ ชั่วโมงค่ะ เอดิสันนะคะ ได้จดสิทธิบัตรหลอดไฟ ไส้คาร์บอน และออกแบบสวิตช์เปิดปิด หลอดไฟ ให้ติดตั้งในบ้านเรือนได้ง่ายค่ะ นับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของหลอดไฟบนโลกใบนี้เลยค่ะ ปี หนึ่งแปดแปดศูนย์ เอดิสันนะคะ เปลี่ยนไส้หลอดไฟจากคาร์บอนเป็นไม้ไผ่ญี่ปุ่น ซึ่งสามารถส่องสว่างได้นานถึง เก้าสิบ ชั่วโมงค่ะ เอดิสันนะคะ ไม่หยุดอยู่แค่เพียงการประดิษฐ์หลอดไฟ ปี หนึ่งแปดแปดสอง เขานะคะ เดินทางกลับมานิวยอร์กอีกครั้งหนึ่งค่ะ และได้ตั้งบริษัท Edison Electric Light Company เพื่อสร้างโรงจ่ายกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยการนำไดนาโมนะคะของไมเคิลฟาราเดย์มาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จากนั้นค่ะได้วางสายไฟฟ้าไปทั่วเมืองนิวยอร์ก ทำให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาสได้ใช้ไฟฟ้ากันอย่างทั่วถึงค่ะ นับว่านะคะ เอดิสันเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกกิจการไฟฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังสร้างเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าและสายดินเพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ กิจการของเอดิสันนะคะดำเนินไปด้วยดี ทั้งการขายหลอดไฟฟ้าและขายกระแสไฟฟ้า เอดิสันนะคะได้ปรับปรุงหลอดไฟให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ปี หนึ่งแปดแปดสาม เขานะคะประดิษฐ์หลอดไฟรุ่นใหม่ที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไปได้ค่ะ ทำให้หลอดไฟนะคะแพร่กระจายไปตามจุดต่างๆของโลกได้เร็วขึ้น ปี หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะคะ นิโคลา เทสลาค่ะ นักประดิษฐ์คนสำคัญอีกคนหนึ่งในยุคนั้น ได้พัฒนามอเตอร์เหนี่ยวนำค่ะ ที่ทำงานกับกระแสไฟฟ้าสลับสำเร็จ นับเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของสงครามกระแสไฟฟ้า บริษัท Westinghouse Electric Manufacturing Company ของจอร์จ เวสติงเฮาส์ วิศวกรและนักธุรกิจชาวอเมริกันค่ะ ได้ซื้อลิขสิทธิ์มอเตอร์เหนี่ยวนำและแบบหม้อแปลงไฟฟ้านะคะของเทสลา รวมทั้งค่ะ จ้างเทสลาไปเป็นที่ปรึกษาเพื่อสร้างโรงงานไฟฟ้ากระแสสลับ แข่งกับบริษัท Edison Electric Light Company ของเอดิสันนะคะ ที่ใช้ระบบไฟฟ้ากระแสตรงค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าตลาดอยู่ในขณะนั้นค่ะ การแข่งขันนะคะเป็นไปอย่างเข้มข้น มีปฏิบัติการเชิงจิตวิทยาของฝ่ายเอดิสัน พยายามชี้นำผู้ใช้ให้เห็นถึงข้อเสียของไฟฟ้ากระแสสลับ เน้นไปที่ว่ามีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ เพื่อให้ผู้คนนะคะ กลัว แล้วก็ไม่กล้าใช้ไฟฟ้ากระแสสลับค่ะ แต่ฝ่ายเวสติ้งเฮาส์นะคะ ที่มีเทสลาเป็นผู้ออกแบบระบบ มีข้อดีที่เหนือกว่า ในเรื่องสามารถส่งไฟฟ้าได้ไกลกว่ามากค่ะ ราคาก็ถูกกว่ามากนะคะ ปี หนึ่งแปดเก้าสาม นะคะ มีเหตุการณ์สำคัญ อันเป็นจุดตัดสินของสงครามก็คือ งานนิทรรศการค่ะ World Columbia Exposition ค่ะ ที่เมืองชิคาโกนะคะ งานใหญ่มาก เป็นการจัดเพื่อฉลองครบรอบ สี่ร้อย ปี ที่โคลัมบัสนะคะ พบกับดินแดนใหม่ค่ะ มีผู้ร่วมงานค่ะถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านคน บริษัทของ Westinghouse นะคะ ชนะการประมูลระบบไฟฟ้าแสงสว่างสำหรับงานทั้งหมด โดยใช้ไฟฟ้ากระแสสลับด้วยราคาเพียงครึ่งหนึ่งของฝ่ายเอดิสันค่ะ ที่เสนอด้วยระบบไฟฟ้ากระแสตรง และ Westinghouse นะคะ และเทสลาก็ได้แสดงถึงประสิทธิภาพและความมั่นคงของระบบไฟฟ้ากระแสสลับ ที่จ่ายไฟให้กับหลอดไฟนะคะ เกือบ หนึ่งแสน ดวงค่ะ จากนั้นค่ะ ระบบไฟฟ้ากระแสสลับจึงเป็นที่นิยมใช้ทั่วโลกจวบจนถึงปัจจุบันค่ะ ดูเหมือนนะคะ เอดิสันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ แต่การหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ค่ะ เพราะเอดิสันนะคะไม่เพียงแต่เป็นนักประดิษฐ์ เขานะคะยังเป็นนักธุรกิจที่ชาญฉลาด บริษัท General Electric ที่เอดิสันนะคะเป็นผู้ก่อตั้ง ได้ซื้อลิขสิทธิ์ระบบไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลาต่อจากเวสติ้งเฮาส์ค่ะ และเปลี่ยนมาทำระบบไฟฟ้ากระแสสลับ ทำให้บริษัทของเอดิสันนะคะ กลายเป็นยักษ์ใหญ่ในกิจการด้านไฟฟ้าของโลกค่ะ การพัฒนาระบบไฟฟ้ากระแสสลับของเทสลานะคะ ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับเอดิสันเป็นอย่างมากเลยค่ะ ปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ค่ะ เขานะคะประดิษฐ์เครื่องบันทึกภาพเคลื่อนไหวสำเร็จ ซึ่งนำไปสู่การสร้างภาพยนตร์ค่ะ อีกสองปีต่อมานะคะ เอดิสันค่ะ ก็ได้สร้างโรงถ่ายภาพยนตร์แห่งแรกของโลก ต่อมาค่ะ เขาได้นำเครื่องบันทึกภาพเคลื่อนไหว มารวมกับเครื่องบันทึกเสียง ซึ่งเขานะคะเป็นคนประดิษฐ์เอง กลายเป็นเครื่องถ่ายทำภาพยนตร์ ปี หนึ่งแปดเก้าแปด ค่ะ เอดิสันเริ่มประดิษฐ์แบตเตอรี่ที่ทำจากนิกเกิลและเหล็ก และทำสำเร็จในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ใช้เวลานานถึง สิบเอ็ด ปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เอดิสันยังมีผลงานสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีอีกมากนะคะ เช่น เครื่องเล่นจานเสียง เครื่องขยายเสียง เครื่องอัดสำเนา และสิ่งประดิษฐ์อื่นๆ อีกนับพันชิ้นเลยค่ะ เอดิสันนะคะ เป็นนักประดิษฐ์ที่มีผลงานมากที่สุดในยุคนั้น เขาค่ะมีสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ภายใต้ชื่อของเขาเป็นจำนวนถึง หนึ่งพันเก้าสิบสาม ชิ้นค่ะ แม้ส่วนใหญ่นะคะ เขาไม่ได้เริ่มคิดค้นขึ้นมาเอง แต่เป็นการพัฒนาจากสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นขึ้นโดยลูกจ้างของเขาค่ะ เพราะเหตุการณ์นี้นะคะ ทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการอ้างผลงานเป็นของตัวเองแต่เพียงผู้เดียวอยู่เสมอค่ะ จากผลงานการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้เทคโนโลยีอย่างมากมายเหลือเชื่อนะคะ เอดิสันค่ะ จึงได้รับยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะในด้านนี้ แต่ตัวเขาเองนะคะกลับบอกว่าความสำเร็จของเขามาจากความพยายามมากกว่าค่ะ วาทะเด็ดของเขานะคะ อย่างเช่น อัจฉริยะเกิดจากแรงบันดาลใจเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือความอุตสาหะค่ะ หรือผมไม่ได้ล้มเหลวนะ ผมเพิ่งจะพบ หนึ่งหมื่น วิธีที่มันใช้ไม่ได้ เป็นสิ่งยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะ เอดิสันแต่งงานกับแมรี่ สติลเวล ในปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ มีลูกด้วยกัน สาม คนนะคะ แมรี่เสียชีวิตตอนอายุยังน้อยด้วยโรคมะเร็งในสมอง ในปี หนึ่งแปดแปดสี่ ต่อมานะคะ ในปี หนึ่งแปดแปดหก เอดิสันก็ได้แต่งงานใหม่ค่ะ กับมิน่า มิลเลอร์ มีลูกด้วยกัน สาม คนนะคะ เช่นกัน เอดิสันนะคะ เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานค่ะ ในปี หนึ่งเเก้าสามหนึ่ง อายุรวม แปดสิบสี่ ปีค่ะ ส่วนมีนานะคะ เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติของทอมัส เอดิสัน ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ